บอลชายระดับประถมศึกษา ระหว่างโรงเรียนอนุบาลหนองแสงและโรงเรียนบ้านท่ายม โอเคครับ หลังจากที่เขามาแล้วเดี๋ยวจะให้นักกีฬาทั้งสองทีมมาถ่ายรูป มาดูว่าแชมป์เก่าจะรักษาแชมป์เอาไว้ได้ไหมเหมือนกับฟุตบอลชายระดับมัธยมหรือเปล่าบอลชายระดับมัธยมนะครับแชมป์เก่าป้องกันแชมป์ไม่ได้ มาดูว่าระดับประถมบ้างครับ
ที่ลูกเออ ที่สองครับโรงเรียนบ้าน
ท่ายมค่ะ
ที่หนึ่ง อนุบาลหนองแสงเนาะ
ใช่ค่ะ